พูดถึงเพลง One More Time นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลแรกที่ถูกปล่อยออกมาจากอัลบั้ม Discovery ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเพลงทั่วโลก ตอนนี้ต้องบอกว่าทั่วโลกนะฮะ เพราะว่าทาง Daft Punk ได้อินเตอร์ไปละ สิ่งหนึ่งที่เราจดจำกันได้ดีก็จากซุ้มเสียงจากเพลง One More Time นั่นเองนะครับ หนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ทำให้หลายๆคนหลายๆศิลปินต่อจากนี้ได้หยิบยืมไอเดียนี้ไปไปนำไปใช้ในบทเพลงของพวกเขาเหล่านั้นด้วย นั่นคือการใช้ Auto-Tune ครับ Auto-Tune นี้ต้องบอกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์การปรับ auto tune ก็คือการปรับแต่งอย่าง auto ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้ใน studio recording เพื่อที่จะมีการจูนเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีไม่น่าจะต้องใช้ ส่วนใหญ่จะน่าจะเป็นเสียงร้องซะมากกว่า เพราะว่าเสียงร้องของคนมันก็อย่างว่าอาจจะมีแฟดบ้าง มีไม่ตรงจังหวะบ้างใดๆก็แล้วแต่ Auto-Tune นี้ก็จะทำหน้าที่ตรงนั้น คือจูนเสียงต่างๆ ให้มัน hit note กับ บทเพลงหรือเมโลดี้ที่เขาวางเอาไว้นะครับ แต่ Daft Punk ไม่ได้ใช้ Auto-Tune ในหน้าที่นั้น ไม่ได้ใช้ Auto-Tune ใน บทบาทนั้นนะคุณผู้ฟังฮะคุณผู้ชมครับ Daft Punk นำ Auto-Tune มาใส่ทั้งเพลงเลยฮะ แล้วก็เป็นลักษณะของการใส่แบบว่า ให้มันมีความเป็นโดดเด่น ให้มันมีความแบบว่า ซุ้มเสียงที่มัน มีความบิดไปบิดมาคล้ายๆ robot ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันทำให้หลายๆคนที่ฟังเพลง One More Time ของ Daft Punk เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จำได้ดีคือท่อนร้องที่ใช้เทคนิค Auto-Tune นั่นเองนะครับ
One more time, we're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing.
ซึ่งก็ต้องบอกว่าอัลบั้มชุดนี้นะฮะเขาทำงานร่วมกับดีเจที่เป็นดีเจที่มีส่งส่งอิทธิพลต่อพวกเขาอีกหนึ่งคนนะครับ นั่นก็คือดีเจ Todd Edwards นะครับ ซึ่งดีเจ Todd Edwards เนี่ยเป็นเจ้าพ่อ Garage Chicago House ซึ่งสองคนนี้ก็หลงใหลตั้งแต่ยุคยังไม่ทำ Daft Punk ด้วยซ้ำไปนะฮะ อีกหนึ่งคนคือ DJ Sneak นะฮะ DJ Sneak เขียนเพลง Digital Love นะฮะ ซึ่ง Digital Love นี่ก็ถูกบรรจุอยู่ในอนิเมะเรื่อง Interstellar ห้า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  ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Todd Edwards หรือ ดี เจ Todd Edwards นี่ก็คือ ให้เสียงร้องในเพลง Face to Face ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับ One More Time อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือคนที่มีชื่อว่า Romanthony นะครับ Romanthony ต้องบอกแล้วว่าคุณฟังชื่อใครมันจะไปชื่อ Romanthony คุณชื่อเหมือนสถานอาบอบนวดอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่มันก็ไม่ใช่เป็นชื่อเขาเรียกว่าเป็นชื่อในวงการหรือเป็นชื่อที่ใช้เป็นเครดิตในเพลง ซึ่งนาย Romanthony เนี่ยเขาเป็นคนแต่งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองด้วยนะฮะให้กับเพลง One More Time นะครับ ซึ่งชื่อที่ตามสูจิบัตรคือตามทะเบียนบ้านนั่นคือมิสเตอร์ Anthony Wayne Moore นั่นเองครับเขาเป็นทั้งดีเจ และก็เป็นทั้งโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับ ซึ่ง Anthony Wayne Moore หรือ Romanthony เนี่ยเขาทำงานร่วมกับแบงก a เดอร์หรือ Daft Punk มาก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าอีกหนึ่งสิ่งที่จะต้องบอกกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็คือว่าแบงเกลเดอร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์ฮะเป็นคนคิดโปรเจกต์เยอะแยะมากมาย เนื่องด้วยที่ว่าที่บ้านทำอยู่ในวงการเพลงอยู่แล้วโดยเฉพาะคุณพ่อนะฮะซึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ตัวของแบงเกลเดอร์ได้สร้างขึ้นมาในช่วงที่เขาทำ Daft Punk นั่นก็คือค่ายเพลงฮะค่ายเพลงที่มีชื่อว่า Roule นะครับ Roule ก็เป็นค่ายเพลงอินดี้อีกหนึ่งค่ายที่บริหารจัดการโดยตัวของแบงเกลเดอร์เอง ซึ่งได้ผลิตผลงานเพลงอินดี้จัดจำหน่ายนะครับ โดยเฉพาะนาย Romanthony นั่นก็คือมีการออกผลงานในสังกัดของแบงเกลเดอร์ชุดนี้ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับ และก็ถ้าใครอยากจะฟังเสียงร้องสดๆของ Romanthony นั้น คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ฟังเช่นเดียวกันนะไม่ใช่ว่า บางคนเออแล้วเสียงสดเป็นยังไง ฟังได้ฮะแต่ไม่ใช่จากอัลบั้มชุดนี้นะฮะเสียงร้องที่ปลดทุกอย่างลงปลด auto-tune ลง แล้วก็เหลือแต่เสียงร้อง pure ๆ pure แม้กระทั่งว่าร้องเป็น unplugged version ไปเลยฮะไม่มีดนตรีไม่มี beat ไม่มีเสียง synth สังเคราะห์ใดๆมาแล้ว ซึ่งเวอร์ชัน One More Time ที่เป็น Unplugged นี้มันได้ถูกบรรจุเข้าไว้ในอัลบั้มที่เป็น Remix อัลบั้มในผลงานของ Daft Punk จากชุด Discovery นะฮะออกหลังจากนี้นั่นก็คืออัลบั้มที่มีชื่อว่า Daft Club นั่นเองนะฮะ
You know I'll give my all to you. I just can't help myself.
อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่า มีความชัดเจนแล้วก็มีความเป็น unique มากนั่นคือท่อน intro นะครับของ One More Time หรือแม้กระทั่งผลงานก่อนหน้านี้ของพวกเขาทั้งหลาย ก็ใช้เทคนิคเดิมคือการ sampling cut loop นะครับแล้วก็สร้าง beat แล้วก็ใส่ element ใหม่ๆ ใส่เข้าไป เอานำสิ่งเก่ามาทำเป็นสิ่งใหม่นะตัดตอนตัดต่อพันธุกรรมมันใหม่ สร้างสรรค์มันขึ้นมาใหม่นะครับ นี่คือรูปแบบสไตล์การทำงานของ Daft Punk นะครับ แน่นอนครับ One More Time ก็ยังคงไว้ซึ่งการทำงานแบบเดิมอยู่นะครับ นั่นคือการไป sampling เพลงที่มีชื่อว่า More Spell on You นะครับ ซึ่งเป็นผลงานของ Eddie Johns นะครับ ซึ่ง Eddie Johns เป็นศิลปินชาว ฝรั่งเศสนะครับ ออกผลงาน ในประเทศฝรั่งเศสมาสองสองอัลบั้มเขาเป็นคนผิวสีนะฮะ ซึ่งต่อมาก็ต้องบอกว่าชีวิตเขาก็ลำบากลำบนยากแค้นลำเค็ญนะครับ กลายเป็นคนไร้บ้านนะฮะ เป็น homeless นะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะฮะทำให้ ค่าลิขสิทธิ์ที่เอ็ดดี้จอนควรจะได้รับจาก เพลงที่มีชื่อว่า More Spell on You ซึ่งตัว Daft Punk นำไป sampling ไว้ใน One More Time นั้นนะกลับไม่ได้รับคนที่ได้รับกลับเป็นค่ายเพลงต้นสังกัดของเขาแทนนะครับซึ่ง เขาก็ทางต้นสังกัดก็บอกว่าในเมื่อเอ็ดดี้จอนเขาเป็นคนไร้บ้านเขาไม่สามารถหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งได้ เขาเรียกว่าติดต่อไม่ได้นั่นเองนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันนะถ้า ติดต่อได้เอ็ดดี้จอนก็คงจะ มีเงินมีทองใช้อยู่อย่างมหาศาลจากค่าลิขสิทธิ์เพลงนี้ ตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับนะฮะนี่คืออัลบั้มที่ต้องบอกว่าเปลี่ยน รูปแบบของการฟังเพลงของคนในยุคปี สองพัน ไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับไอ้เทคนิค auto-tune นี้หลังๆมาต่อจากนั้นไปก็จะมีอีกหลายๆคนที่ใช้นะครับโดยเฉพาะอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าแม่แดนซ์อีกหนึ่งคนของวงการเพลงนั่นก็คือแชร์นะครับ แชร์นำเอาเทคนิค auto-tune มาใช้ในเสียงร้องของเธอในซิงเกิลที่มีชื่อว่า Believe นะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานขวัญใจชาวสีรุ้งอีกหนึ่ง track ด้วยนะครับผมต้องบอกว่าอัลบั้มชุดนี้นะฮะโดยเฉพาะ One More Time นี้ก็ขึ้นถึงอันดับที่ หกสิบเอ็ด ใน Hot หนึ่งร้อย Billboard Chart นะครับขายได้ หนึ่ง ล้านก๊อปปี้นะครับเป็นเพลงแรกของ Daft Punk ที่ขายได้ หนึ่ง ล้านนะฮะซิงเกิลนะฮะต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลนะครับขึ้นอันดับหนึ่ง Billboard Dance Club Song นะครับอันดับหนึ่ง ยู เค Dance อันดับสอง ยู เค Single Chart ด้วยซ้ำนะฮะซึ่งบอกว่าแล้วก็ถูกโหวตจากผู้อ่านนิตยสาร Mixmag ให้เป็น The Greatest Dance Records of All Time ในปี สองพันสิบสาม นะฮะส่วนนิตยสาร Billboard จัดให้ซิงเกิล One More Time นี้อยู่อันดับหนึ่งนะครับใน ยี่สิบ บทเพลงสำคัญของ Daft Punk ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือความสำเร็จมากมายก่ายกองของอัลบั้มที่มีชื่อว่า Discovery ที่นำพาไปสู่อีกหนึ่งอัลบั้มหลังจากนี้ครับจะเป็นอัลบั้มอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากอัลบั้มที่โคตรแปลกที่สุดของเขา Human After All ครับ